กราบสวัสดี FC ช่องสาระสาระจับฉ่ายนะคะ ก่อนอื่นเลยใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นแนวทางสำหรับ FC ทุกคนนะ วันนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามมารีบกดติดตามไว้เลยนะคะ จะได้มีแนวทางไปให้ถูกทางนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ลาว VIP ของวันที่ 29 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 8 นะคะ 8 9 บน เน้นบนนะคะ เราจะให้ทุกคนจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 8 802 นะคะ แล้วก็เลข 2 ตัวจะให้เป็น 08 18 28 นะคะ ต่อมาลาวสตาร์นะคะลาวสตาร์ก็ VIP ของวันที่ 29 นะคะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 2 5 เน้นบนนะคะ 2 5 เน้นบน เราจะให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ เลขเด่น 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 2 7 8 นะคะ เลข 2 ตัวจะให้เป็น 2 6 2 7 แล้วก็ 2 8 รูดตัวเดียวคือรูด 2 นะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 30 นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 2 3 บนนะคะ แล้วให้ทุกคนทำการจับมัดกันให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่าง ชุดเจาะเลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 2 5 6 นะคะ เลข 3 ตัวจะให้เป็น 34 35 แล้วก็ 36 นะคะ รูดตัวเดียวนะคะ รูดตัวเดียวให้เป็น 3 นะคะ ตัวนี้ ต่อมาจะเป็นดาวโจนส์นะคะ ดาวโจนส์สตาร์นะคะ ดาวโจนส์สตาร์ของวันที่ 30 เราจะให้ทุกคนวิ่ง 06 บนนะคะ 06 บน แล้วทำการจับมัดวินให้หมดเลยนะคะ จะได้เด่น 2 ตัวบนล่างนะคะ ชุดเจาะเลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 0 8 7 นะคะ 2 ตัวจะให้เป็น 07 08 09 นะคะ รูดตัวเดียวให้เป็น 0 เลยนะคะ ตัวนี้นะ ต่อมานะคะจะเป็นดาวโจนส์ปกติของวันที่ 30 นะ เราจะให้ทุกคนวิ่ง 8 7 บนนะคะ 8 7 บน นะคะ แล้วเลข 2 ตัวและ 3 ตัวจะให้เป็น 309 นะคะ เจาะนะคะ เจาะ 2 ตัว 79 70 71 นะคะ รูดตัวเดียวให้เป็น 7 ไปเลยนะคะ ตัวนี้นะ แล้วถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามให้รีบกดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดกับแนวทางของ SB และตอนนี้ SB เปิดห้องให้เข้าฟรีให้รีบกดเข้ามาได้เลยนะคะ ให้รีบกดเข้ามาอยู่ในช่องชุมชนนะคะ ตอนนี้นะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า สวัสดีค่ะ